โฟทรี 3. นวัตกรรมสารสริประสิทธิภาพเพื่อพืชพ,พ,พันธุ์ทุกชนิดช่วยปรับสภาพดินทำให้พืชเติบโตเร็วรากแผ่ขยายได้ไวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรต่อสิ่งแวดลอ้อมอาร์บิออนของโฟทรี 3. มีประสิทธิภาพมากกว่าระดับนาโนถึง5เท่าสามารถซึมผ่านใบลำต้นและทุกส่วนของพืชได้ในเวลาเพียงไม่ถึงหน,งหนาที ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับโมเลกุลของพืชคือนสภาพความสมดุลของพืชให้กลับสู่สายพันธุ์เดิมปัญหามแมลงและศัตรูพืชจะหมดไปเปนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของกลิ่นน้ำเลีย้ยงในช่วงที่สารอาหารของพืชซึมเข้าสู่ท่อลําเลี้ยงโคตร,รีเป็นนวัตกรรมใหม่สกัดจากสารอินทรีย์ธรรมชาติได้แก่กรดฮิวมิกกรดฟีนโนลิกกรดซิตริกกรดอะมิโน สารสกัด X Factor สุดยอดนวัตกรรมใหม่ของวงการลิขสิทธิ์เฉพาะของ A4S ช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาลให้กับพืชสร้างความพร้อมในการออกดอกออกผลป้องกันการหลุดร่วงของดอกและผลเพิ่มขนาดของผลให้เติบโตจนสุดสายพันธุ์พืชพันธุ์ของท่านจะออกดอกออกผลเป็นเงินเป็นทอง4 3เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจของเกษตรกร